นอนเหรอ ไม่นอนเพราะเครียดเล่นไพ่ดิ เครียดไงโดนโดนเขากินเครียดไงจ๋า
ไม่ได้ถือมือถือไว้
ฮะเขาเขารุมแม่เหรอ โดนหมดเลยนะ
ไอ้แซดนะหน้าเวที
จ้า
แม่ตุ๊กอ่ะก็แม่ตุ๊กเป็นเจ้าอ่ะ
หลอกใช่ไหม แม่อ้อยได้เหรอ
ก็แม่ตุ๊กเป็นเจ้าโดนเขาโกงรอบวงรู้เหรอ
อ๋อพอได้แล้วปวดขาเลย
พอได้แล้วเปิดขาไปนอนก่อนวะ
สาวบางกะปิ <laughs> ค่อนข้างเบลอเลยนะครับเนี่ย
ต้อง ขอบคุณมงกุฎแม่แววสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ครับเนี่ย
ม้ารู้เรื่องว่าม้า
ขอเพลงด้วยนะฮะ
ม้า ม้า
ได้ครับเดี๋ยวจะร้องให้ฟังนะฮะ
ม้าได้แล้วม้าก็หนีไปนอนเหมือนกันใช่ไหม
คิดถึงของใครแม่ ของใครของของสอนเพชร
<laughs>
หรือหรือหลังเพชรบ้าน
เขาตั้งเวลาไว้ใช่ไหม
เอาไหน เอาโอเคโอเคเดี๋ยวจัดให้จัดให้
ทีมที่ทีมรถตู้สามคันนะคะเขานอนกันตาม
แล้วกลับแล้วไง อย่าเพิ่งรีบกลับดิเพิ่งร้องได้เท่าไหร่
รีสอร์ทนะคะสี่คืนนะคะ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้โหกิฟนี่ซื้อร้านไหนมาเนี่ยกิฟอะ
ไม่กลับบ้านกันเลยนะคะ เรียกเขาไม่เป็น <laughs> เขาก็เลยมีเรื่องคุยกันนะคะ
เอามาต่อเลยจากเพลงต่อมาเลย โอเคนะขอบคุณครับ
พอมีคนบังมันก็จะเบลอๆหน่อยนะคะ กล้องมันโฟกัสคนข้างหน้านะคะ
มา
ถ้าป้าอย่าแซวมะ กลัวเขาไม่อ่าน
ทำไมไม่ไป อยู่อเม ริกา คุณหญิงดอลลาร์กลับมาทำไมเมืองไทยไปกินหมูแฮมไข่ดาวขนมปังอันใหญ่
ยกเลิกแล้วนะไม่อ่านเนี่ย
ยกเลิกไปเลย
ไอ้หนุ่มจีไอมันคอยออกใจเอาใจโอ้
ป้านกยืนอยู่นี่เอง
จีไอนิโกรฮัลโหลเซกูบายคุณหญิงคุณนายสนายนั่งร้องไห้
อ๋อพวงสาวบางกะปิขึ้นแล้วนะคะ
โฮ จะห่มผ้าตามเขาไปก็กลัวโดน
เดี๋ยวหนูไปเอง เดี๋ยวหนูไปเองทุกคนอย่าเพิ่งให้ค่าข้าวต้มมัด
เขาเดินเซโซเขาตั้งแต่ลัวผัวคนไทย
เดี๋ยวหนูไม่ได้อ่าน
โอ้ยบอกแล้วบ่ฟังมีผัวฝรั่งเดียวมันแล้วก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮมอยากเป็นอีแมมแล้วต้องมานั่งเจ็บใจและอีนางอมนมาพ้นน้องไทยไอ้ผัวที่ไอสมใจละเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเม ริกา แม่แม่ปลาร้ากลับมาทำไม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ
สมน้ำหน้าจังฝรั่งมาทิ้งแฟนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำหน้า
แม่โสภิตนะคะสามร้อยค่ะ
ไม้ ครับ
ตอนนี้ได้มาแล้ว เก้าพันเก้าร้อย นะคะ ป้านกไปห้องน้ำมา <laughs>
เจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮมอยากเป็นแหม่มแล้วต้องมานั่งเจ็บใจเลยนางนามนเอาพวดมาไทยที่ผัวจีไอสมใจละเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา แม่แม่ปลา กลับมาทำไมเล่าเธอ สมน้ำหน้าจังฝรั่งมันคงแขวนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามมากลับมาทำไม ขอบคุณครับผม